สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาอยู่นะครับที่ อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับมีให้จับจองอยู่สี่แปลงนะครับ โดยแบ่งเป็นแปลงหนึ่งไร่สองแปลงนะครับแล้วก็หนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานอีกสองแปลงนะเดี๋ยวไปชมกันแป๊บเดียวนะครับ รอเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเข้ามาก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับก่อนที่เราจะไปชมที่ดินสวยๆกันนะครับป่ะ นะครับนี่ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ถนนนะครับ เป็นถนนลาดยางนะที่หน้าโครงการเราเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ อ่านี่ก็เป็นเวลากำลังดีเลยนะครับ สี่โมงนะครับสิบห้านาทีเนาะ สี่โมงกับอีกสิบห้านาที อ่าใครเข้ามาแล้วรอแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวขอเวลาหนึ่งนาทีให้พี่ๆทุกท่านเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับอ่า เดี๋ยวผมพาไปดูที่แปลงสวยๆแปลงนี้นะครับนี่ อ่ามาเลยครับพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราลุยกันเลยนะครับป่ะ อ่ะ สวัสดีครับอ่าวันนี้อยู่กับผมนะครับลี่นะครับ นี่ครับติงลี่นะครับอ่าวันนี้อยู่กัน กับทุกๆท่านในไลฟ์นะครับอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูเลย สวัสดีครับนี่เราอยู่กันที่ ชุมชนบ้านโปร่งไหมนะครับชุมชนบ้านโปร่งไหมนะครับ ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับแปลงหนึ่งไร่ผมมีอยู่สองแปลงนะครับ แล้วก็แปลงหนึ่งไร่หนึ่งงานหรือห้าร้อยตารางวาอีกสองแปลงนะครับ ทุกแปลงผ่อนได้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งปีนะครับไม่มีดอกเบี้ยเลย และตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนลาดยางนะครับที่ยืนอยู่เนี่ยคือถนนลาดยางนะครับอ่านี่ ที่ดินเราสังเกตง่ายๆธงฟ้าๆอย่างนี้เนี่ยครับขับเข้าไปประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็จะถึงแปลงที่ดินหนึ่งไร่แล้วนะครับอ่าสังเกตดูตรงนู้นนะครับก่อนถึงแทงน้ำสีเขียวๆนั่นเลยนะครับ อ่า โดยที่ดินแปลงนี้นะครับ ถนนนะครับนี่ถนนลาดยางเนี่ยตัดผ่านเรียบร้อย แล้วก็ลงไปที่โครงการเนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะครับโรยด้วยหินคลุกไว้ให้กว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับ มีการขยายเขตไฟฟ้าและน้ำประปาไว้ให้เรียบร้อยนี่ครับที่นี่ประปาเป็นน้ำบาดาลนะครับอ่า เป็นน้ำบาดาลนะครับอ้าวเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับ ผมจะเดินไปที่แปลงที่ดินพร้อมๆกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเนี่ยเราลงมาจากถนนลาดยางกันแล้วนะครับ อ่าจะเดินไปที่แปลงที่ดินนะครับให้เห็นเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราอยู่ด้วยกันยาวๆเลยฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขวามือจะเห็นว่า มีแนวเขตเสาไฟนะครับคือการขยายเขตไฟฟ้าไว้ให้นะครับ อ่ามีการขยายเขตไฟฟ้าไว้ให้เรียบร้อยสามารถดึงไฟฟ้าเข้าที่แปลงเพื่อใช้งานได้เลยนะครับผมมา ส่วนด้านนี้นะครับที่ท่านเห็นนะครับ พี่ๆทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ โรยด้วยหินคลุกไว้ให้นะครับ ความกว้างนะครับจะอยู่ที่หกเมตรนะเนี่ยครับ อ่าหรือดูจากธงฟ้านะครับคือถนนลาดยางเราเดินลงมาเนี่ยเป็นถนน หินคลุกอ่านะครับเป็นสาธารณะเหมือนกันโดยเราจะเดินมุ่งไปที่แปลงหนึ่งไร่แปลงแรกนะครับ อ่าระยะทางอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับ เราก็เดินกันไปสบายๆโดยที่ด้านขวาเนี่ยครับอ่า ด้านขวาเนี่ย อ่าก็จะเป็นที่ดินเปล่านะครับ สวยๆเลยหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้ใครสนใจเดี๋ยวทำราคาพิเศษให้ติดกับ ถนนเลยนะครับอ่า นี่แล้วเราก็มาดูกัน ด้านในนะครับเป็นหนึ่งไร่สองแปลงเนี่ยอยู่ซ้ายมือนี่ครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนี้ ส่วนหนึ่งไร่หนึ่งงานหรือห้าร้อยตารางวาอยู่ฝั่งขวามือนี้อ่าเลือกได้เลยนะครับว่างหนึ่งไร่สองแปลง แล้วก็ หนึ่งไร่หนึ่งงานอีกสองแปลงนะครับโดยราคาที่ผมจะขายวันนี้คือ ราคาไร่ละ สามแสน เก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับมา สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่าใครอยากได้ตารางผ่อนนะครับลองติดต่อเข้ามาทักรายละเอียดเข้ามาได้เลย นะครับผมมีผ่อนหนึ่งปีสองปีสามปีผ่อนได้หมดเลยนะครับ สูงสุดได้ที่สามปีนะใครสนใจลองเข้ามาชมที่ดินจริงได้นะครับอ่า นี่ นี่เราก็เดินทางกันมาถึงแปลงที่หนึ่งไร่แล้วนะครับนี่ครับ เห็นข้างทางนี้ก็จะเป็น ร่องน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นร่องน้ำสวยๆแบบนี้เลยจะอยู่ในแปลงที่หนึ่งและแปลงที่สองนะครับอ่ะ นี่ครับอ่า ร่องน้ำสวยๆแบบนี้สามารถขุดเองได้เลยนะครับนี่ครับในที่ดินเรานะครับมา โอเคณตอนนี้ผมพาลูกค้าและพี่ๆทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่แปลงหนึ่งไร่นะครับ มาอยู่กันที่แปลงหนึ่งไร่นะครับอ่า นี่เลยครับซ้ายมือ ธงฟ้านี่เลยนี่ครับ อ่ายาวไปจนถึงฟ้าด้านหน้านู้นนะครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมถอยให้ดูหน่อยนิดนึง นี่ครับจากฟ้านี้ ไปถึงฟ้าตรงนู้นนะครับเป็น ที่ดินลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนี่ครับ อ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แปลงนี้หนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่อยู่ที่สามแสน เก้าหมื่นบาทนะครับอ่ะ สามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับผม ฟรีค่าโอนค่าธรรมเนียมในการโอนพูดง่ายๆว่าค่าใช้จ่ายนะวันโอนฟรีให้ครับ รวมไปถึงนะครับ แปลงนี้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งปีนะครับหรือพูดง่ายๆว่าแบ่งจ่ายได้สิบสองเดือนนะครับมา ตอนนี้พาทุกท่านเข้ามาอยู่ในแปลงที่ดินแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ กลางแปลงของพื้นที่หนึ่งไร่นี่เลย จะให้ดูนะครับบรรยากาศนี่ครับ ดูในกล้องว่าสวยแล้วนะเดี๋ยวลองมาดูสถานที่จริงได้เลยนะครับนี่ครับ ด้านหน้าแปลงนี้เป็นทิศใต้นะครับหันออกไปทางทิศใต้นะครับอ่า โดยที่ทิศตะวันตกจะอยู่ขวามือนะครับ เห็นแนวเขาไหมครับเนี่ยครับพระอาทิตย์ตกหลังเขาเลยนะครับนี่ครับ อ่า แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับที่มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วเนี่ยถูกจับจองไว้หมดแล้วนะครับ จะเป็นทิศตะวันออกนะครับมา เป็นทิศตะวันออก แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นทิศเหนือ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยติดรั้วเลยนะครับอ่าติดรั้วเลย เราสามารถมาล้อมรั้วแค่ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าได้เลยนะครับนี่ครับ อ่ะใครชอบแปลงนี้ติดต่อมาได้นะครับ อยู่ที่หนึ่งไร่สามแสนเก้าหมื่นบาทอ่ะพูดอีกทีหนึ่งว่าที่ดินตรงนี้นะครับอยู่ที่ ชุมชนบ้านโปร่งไหมนะครับ ชุมชนบ้านโปร่งไหม ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอ่า สามแสนเก้าหมื่นบาทโฉนดครุฑแดงนะครับฟรีค่าโอนให้ด้วย อ่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งไร่เหมือนกันนะครับ ที่ดินลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับโดยจะห่างจากแปลงนี้เข้าไปอีกประมาณสามล็อกนะครับอ่าสามถึงสี่ล็อก อ่านี่ครับ นี่นี่ใครชอบ มากกว่าหนึ่งไร่ก็อยู่ขวามือนี่เลยเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงหนึ่งไร่กันก่อนอีกแปลงหนึ่ง นี่ครับเราก็จะเดินเข้าไปซึ่งเราอ่ะเป็นที่ดิน ตอนต้นของถนนลาดยางนะครับนะครับเห็นถนนลาดยางตรงนู้นไหม เนี่ยเราเข้ามาแค่ประมาณร้อยเมตรเองนะครับอ่าเราได้อยู่โซนต้นๆเลย เพราะว่าด้านในนู้นนะครับมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับ ยี่สิบสามสิบหลังคาเรือนเลยนะครับอ่า เราได้อยู่ตอนต้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมไฟฟ้าเนี่ยก็ลูกค้าขอมิเตอร์นะครับ นี่ครับลูกค้าเขาก็ขอมิเตอร์แล้วก็ใช้งานได้เลย ส่วนตัวนี้ก็มีการล้อมรั้วนะครับ เตรียมปลูกบ้านไว้เรียบร้อยเห็นไหมครับอ๋อสวยงาม นี่ฮะนี่ฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นไฟฟ้าอะไร นี่ มีจริงนะครับนี่ครับเห็นไหมครับไฟฟ้าอ่า สามารถใช้งานได้เลยนะครับเป็นส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับอ่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับนี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับที่ใช้นะครับเป็นน้ำประปานะครับ เป็นน้ำบาดาลนะครับอ่ามีน้ำมีไฟพร้อมเลยนะครับ มาเรามาดูกันแปลงหนึ่งไร่แปลงที่สองนะครับ ดูเลยนี่ครับธงฟ้าฟ้านี่เลยครับ จนถึงแนวเขต รั้วฝั่งนู้นนะครับอ่าจากธงฟ้าเนี่ยไปถึงรั้วเลยนะครับ ลักษณะเหมือนกันคือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือพูดง่ายๆเหมือนเป็นธงอะครับ เป็นธงเลยนะครับนี่ครับ นี่สวยไหมครับอ่า จากรั้วมาจนถึงจุดนี้นะครับ ยาวไปจนด้านหลังอ่าธงฟ้าด้านหลังนู้นเลย แล้วก็รั้วฝั่งนู้นนะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแปลงนี้หนึ่งไร่ มีต้นไม้สวยๆต้นใหญ่ตรงนี้ให้เลยกลางแปลงนะครับแถมให้เลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า นี่นะครับแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่สองเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับมา แปลงนี้เป็นแปลงที่สองเนื้อที่หนึ่งไร่นะ ใครชอบ แปลงนี้แวะเข้ามา เยี่ยมชมได้นะครับซ้ายมืออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเราเข้ามากันที่กลางแปลงนะครับด้านหน้าเป็นเสาไฟเหมือนเดิมเสาไฟอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อ่าอยู่ฝั่ง ข้ามถนนสาธารณะขึ้นไปนะครับ นี่ผมมาอยู่ที่กลางแปลงแล้ว ด้านหน้านะครับเป็นทิศใต้นะครับอ่ะด้านหน้าเป็นทิศใต้ลมเข้าตลอดนะครับ ใครชอบลมเยอะๆด้านหน้าเป็นทิศใต้ติดถนนสาธารณะ ส่วนด้านขวานี่ครับเขาเต็มๆอย่างนี้เลยเขาสวยๆแบบนี้ นะครับเขาสวยๆแบบนี้ทิศตะวันตกครับอ่ะ ส่วนด้านหลังทิศเหนือนะครับนี่ครับ มี เพื่อนบ้านนะครับล้อมรั้วไว้อ่านี่ครับใครอยากประหยัดงบประมาณเราไม่ต้องล้อมรั้วเพิ่มนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ซ้ายมือเป็นทิศตะวันออกเนี่ยครับมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วและเพื่อนบ้านก็ล้อมรั้วไว้แล้วด้วยโอ้โหสะดวกมากครับแปลงนี้ มองออกไปตรงๆด้านหน้าเลยเห็นเขา นะครับ มองออกไปหน้าแปลงในเขาเบิ่มๆชัดๆเลยนะครับ หรือจะมองไปที่ทิศตะวันตกนี่ก็เขาอีกพูดง่ายๆว่าโอ้โหเขาสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเนี่ยครับ สามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียว แปลงนี้นะครับหนึ่งไร่ สามแสนเก้าหมื่นบาท ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งปีเงินสดก็ได้พร้อมโอนนะครับ อ่าเงินสดก็พร้อมเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาโฉนดครุฑแดงฟรีค่าโอนนะครับค่าใช้จ่ายณวันโอนนะครับฟรีให้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเห็นเขาแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยมากโดยที่ดินนะครับ ดินตรงนี้เป็นดินดำนะปลูกไม้งามมากนะครับ อ่าทำสวนปลูกสวนงามมากเลยนะครับเหมือนพี่แปลงด้านข้างเนี่ยนะครับอ่า เราจะไม่เข้าไปยุ่งกับแปลงลูกค้าเนาะแต่ว่าเราจะถ่ายด้านนอกให้ดูได้ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับ อ่านี่ก็เป็นต้นมะม่วงมีดอกด้วยนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมมีดอกมะม่วงด้วยนะครับ แต่ลูกยังไม่ขึ้นนะ ส่วนที่ขึ้นแล้วนู่นเลยครับ มะละกอนี่ฮะอ่า ใครชอบนะครับปลูกมะม่วงมะละกอปลูกผลไม้ปลูกผักนะครับ นี่เลยทางนี้เลยครับ หนึ่งไร่ผมเหลืออยู่แค่สองแปลงแล้ว ติดต่อมาได้นะครับ โอเค สามแสนเก้าหมื่น บาท นะ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับไป ครบไปแล้วแปลงหนึ่งไร่มีแค่สองแปลงเท่านั้น โฉนดครุฑแดงด้วยนะครับ นี่ครับถนนก็สาธารณประโยชน์อย่างนี้เลยกว้างหกเมตรจากเสาถึงเสาอ่ะ โอ้ยลิ้นพันกันแล้วครับ จากเสานี้ถึงเสานี้กว้างอยู่ที่หกเมตรนะครับพี่ๆ ต่อกันเลยเราไปดูแปลงถัดไปครับ อยู่ตรงข้ามเลยครับแปลงห้าร้อยตารางวาอ่า เนี่ยอันนี้คือหนึ่งไร่ใช่ไหม ฝั่งนี้ครับข้ามมาเลย ข้ามถนนมาหกเมตรนี่ครับ ห้าร้อยตารางวานะครับหรือหนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานนะครับ จากเสาไฟยาวไปเลยนะครับเนี่ยครับ ยาวไปเลยแปลงนี้เป็นลักษณะนะครับสี่เหลี่ยมเกือบเกือบจัตุรัสเลยครับเป็นแปลงหน้ากว้างอ่า แปลงนี้เป็นแปลงหน้ากว้างหนึ่งไร่หนึ่งงานหรือห้าร้อยตารางวานะครับ ผมขายไร่ละสามแสนเหมือนกันนะครับตกเท่าไหร่ล่ะ หนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานเดี๋ยวคำนวณให้หน่อย เลยคำนวณให้หน่อยครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับต่อตารางวาคูณห้าร้อยไปเลยนะครับแปลงนี้อยู่ที่ประมาณ สี่แสนเกือบห้าแสนนะครับสี่แสนกว่าบาทนี่ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างนะครับนี่ครับเกือบเกือบจัตุรัสดินเป็นดินดำแบบนี้เลยนะครับ ลองมองไปที่วิวเขาโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับนี่ครับ วิวเขาสวยงามจริงๆนะครับนี่ครับ ห้าร้อยตารางวาแปลงนี้อย่าพลาดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โดยที่ด้านหน้านะครับทิศเหนือนะครับอ่าหันออกถนนเนี่ยคือทิศเหนือเป็นหน้ากว้างนะครับเนี่ยครับจากเสาไฟนี้เลย ถึงเสาไฟนี้เลยนะครับเนี่ยธงฟ้าๆเนี่ยอ่า นะครับทิศเหนือเลยนะครับพี่ๆนี่หน้าแปลงนะครับหันออกทางทิศเหนือ นะครับอ่า ด้านซ้ายทิศตะวันตกที่จะเห็นเขาอย่างเงี้ยครับล้อมรอบไปหมดเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นเขาหมดเลยนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับมา เห็นหมดเลยนะครับเขา ส่วนด้านขวานะครับนู่น นั่นก็เขาเหมือนกันเห็นไหมครับพี่ๆ เขาเต็มไปหมดเลยนู่นเขานั่นก็เขาเต็มไปหมดเลยนะครับด้านหลังก็เพื่อนบ้านนั่นน่ะเห็นไหมครับโอ้โหไม่เปี่ยวแน่นอนนะครับ อ่าส่วนหลังแปลงนี้นะครับเป็นทิศใต้นะครับอ่า ใครสนใจนะแปลงนี้บอกเลยว่า ใครขุดบ่อโซนด้านหน้าเนี่ย เรียกว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดแล้วนะครับ หน้าน้ำหลังเขาตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าร่ำรวย อยู่แล้วร่ำรวยมีบารมีนะครับอ่าร่ำรวยมีบารมีเลย หน้าน้ำหลังเขา น้ำเราไม่ได้ขุดให้นะครับ นี่บ่อน้ำไม่ได้ขุดให้ แต่มาขุดเองออกแบบเองได้เลยนะครับ สวยมากหน้าน้ำหลังเขาถ้าใครต้องการทำนะครับ มีทีมงานขุดให้ด้วยนะอ่ะ แปลงนี้หนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานนะครับหนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานเช่นเดิมนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่งปีอ่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งปี หรือจะซื้อเงินสดเลยก็ได้โฉนดครุฑแดงนะครับ ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยนะ ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับอ่าฟรีค่าโอนให้ด้วย นะครับลองเดินทางมาเยี่ยมชมก่อนไม่ชอบไม่เป็นไร มาดูให้เห็นก่อนนะครับอ่ามาดูให้เห็นก่อน อ่ะไปที่แปลงถัดไปแปลงสุดท้ายนะครับ เป็น ห้าร้อยตารางวาอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นห้าร้อยตารางวาอีกหนึ่งแปลงนะครับ เดินมาดูกัน ห้าร้อยตารางวาอีกหนึ่งแปลงนะครับ ใครสนใจลองโทรมาหาผมได้เลยนะ หรือทักแชทเข้ามาใน inbox ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดการผ่อนให้คือมันผ่อนได้สูงสุดที่สามปีนะครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับมาอยากผ่อนหนึ่งปีสองปีสามปียังไงลองโทรมาคุยหรือทักแชทมาคุยได้เดี๋ยวผมส่งรูปภาพเพิ่มเติมแล้วก็ รายละเอียดการผ่อน location ต่างๆให้นะครับ ไปเรามาดูกันอีกแปลงหนึ่งแปลงสุดท้ายละ ห้าร้อยตารางวาหนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานโอ้ ผมเดินเนี่ยโหห้าร้อยวานี่ก็กว้างมากแล้วนะครับ เดินกันเหนื่อยเลยนะครับเนี่ย อ่ะถึงแล้วครับพี่ๆจุดสังเกตง่ายๆของแปลงนี้ห้าร้อยตารางวาเนี่ยครับ ตรงข้ามแท้งน้ำสีเขียวนี้เลยนะครับอ่า ข้ามแท้งน้ำสีเขียวเลยนะครับเหมือนเดิม หน้าถนนนะครับสาธารณประโยชน์ตัดผ่านกว้างที่หกเมตรโดยที่แปลงนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือเหมือนเดิมนะครับพี่ พูดง่ายๆจำง่ายๆหนึ่งไร่เนี่ยหันหน้าทิศใต้ห้าร้อยวาหนึ่งไร่หนึ่งงานหันหน้าทิศเหนือ พออยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับอ่ะ นี่ไฟฟ้าพร้อมน้ำประปาพร้อมนะครับเนี่ยครับที่นี่เป็นน้ำบาดาลนะครับ ถนนสาธารณะตัดผ่านนะครับทุกแปลงนะครับนี่ครับ อ่ะ นี่เลย ทิศเหนืออยู่ด้านหน้าอ่าทิศตะวันออกอยู่ด้านขวาเห็นเขาเทควิวเขาได้นี่ครับ เทควิวเขาได้สามร้อยหกสิบองศาด้านหลังเป็นทิศใต้มีเพื่อนบ้านมีเขาด้วย ส่วนทิศตะวันตกนู่นครับอ่า ภูเขาเต็มเลยนะครับภูเขาเต็ม สวยๆงามๆแบบนี้นะครับเนี่ยสวยๆงามๆแบบนี้ ไม่ควรพลาดนะครับห้าร้อยตารางวามีสองแปลงผมบอกเลยว่าสวยมากๆจริงๆสวยมากๆจริงๆลองเข้ามาดูด้วยนะครับ ว่าผมพูดเนี่ยจริงไหมนะครับโอ้โห นี่เราอยู่กันกี่นาทีแล้วครับเนี่ย ดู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 นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง แดดก็เริ่มอ่อนตัวลงนะครับอ่าลมเย็นเริ่มมา โดยแปลงนี้นะครับ ลมกำลังเข้านะครับ เพราะว่าเป็นลมหนาวเข้าทางทิศเหนือ นี่ครับอ่าให้ดูจากลักษณะของต้นหญ้านี่ครับ เห็นไหมลมมาพอดีเห็นไหมมันมาทางทิศเหนือนะครับ นี่ครับอ่า นี่ ใครชอบแปลงนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างนะครับ แปลงนี้เป็นลักษณะหน้ากว้างนะครับห้าร้อยตารางวานะครับ ส่วนหนึ่งไร่น่ะฝั่งนู้นน่ะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้าหน้าไม่ไม่กว้างมาก เป็นแนวลึกเข้าไป แต่ว่าน่าจะสบายอะครับอ่ะให้ดูว่าสบายยังไงเนี่ยจากเสาไฟเนี้ยไปจนถึงเสาไฟนู้นน่ะกว้างไหมล่ะหนึ่งไร่ ใครอยากได้หนึ่งไร่ก็ถือว่ากว้างขวางมากๆแล้วนะครับ อยู่กันสองตายายสองแม่ลูกสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยครับสองสามคนเนี่ยอยู่ได้สบายนะครับหนึ่งไร่เนี่ยสบายมาก จะสดจะผ่อนยังไงโทรมาคุยกันได้เลยนะครับพี่ทำได้หลายรูปแบบโทรมาคุยกับผมได้เลยนะครับนี่ครับหนึ่งปีสองปีสามปีนะครับ อยากผ่อนแบบไหนมาคุยกันได้เลยอ่านี่นี่นี่โอเคไหมวันนี้ผมพาดูกันทั้งหมดสี่แปลง ก็คือหนึ่งไร่นะครับสองแปลงนะครับ ส่วนอ่าหนึ่งไร่หนึ่งงานก็อีกสองแปลงนะผมมีแค่นี้แหละนะที่โครงการเนี้ยหมดแล้วหมดเลย จริงๆไม่อยากขายเลยนะบอกจริงๆ แปลงเนี้ยแต่ว่าเห็นว่าลูกค้าชอบกันเยอะเนี่ยจับจองกันไปเต็มหมดแล้วเนี่ย พามาดูทีไรชอบกันหมดเลยนะพามาดูทีไรชอบจองจองจองกันหมดเลย ก็เลยต้องอ่ะขายก็ขายนะนี่ฮะใครชอบที่ดินวิวเขาแบบนี้ก็อ้าวลองมาดูเบอร์ติดต่อนะครับโทรหาผมได้เบอร์ติดต่อผมก็ ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก หก เจ็ด นะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก หก เจ็ด นะครับหรือใครจะ add ไลน์ก็ได้นะครับ at sign นะครับ ดี ดี แลนด์ แปดสิบแปด เดี๋ยวผมทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับพี่ๆลองเข้าไปดูในคอมเมนต์ดู จะโทรมาจะ add ไลน์หรือจะทักแชทก็ได้นะครับได้ทุกช่องทางนะแต่ว่าที่ดีที่สุดเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินกับผมเถอะ จะได้รู้ว่าที่มันสวยหรือชอบไม่ชอบยังไงนะครับเราจะได้เข้ามาดูด้วยตาเราเองเปลือกตาเราเลยนะครับเนี่ยฮะอ่าให้ดูอีกที สวยไหมครับ สวยนะ ผมชอบแต่ใครไม่ชอบไม่เป็นไรใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเป็นกำลังใจให้หน่อยถ้ายังไม่ชอบลักษณะแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูโครงการอื่นๆอีกมีเยอะนะครับมีอีกมากมายเลยอ่ะอ่ะอ่ะแถมก่อนก่อนที่เราจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปดูแปลงที่สวยอีกนะนี่นี่นี่มาดูกันอ่านี่ครับที่ผมบอกว่าใครอยากได้วิววิวแบบสวยๆหน้าน้ำหลังเขาเนี่ยมาขุดบ่อแบบนี้เป็นไงครับพี่ชอบไหม ขุดบ่อกันอย่างเงี้ยชอบชอบเลยนะครับโอ้โหผมนี่ชอบเลย happy เลย ใครชอบแบบ camping ตกปลามีน้ำนะหน้าน้ำหลังเขาเนี่ยโหโมเดลเนี้ยสุดยอดเลยนะครับนี่ครับ โอเคไหมครับใครชอบลองมาดูลองมาติดตามได้นะครับอ่ารายละเอียดต่างๆโทรมาคุยกันนะอย่างที่ผมบอก เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก หก เจ็ด ศูนย์ หก ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หก หก เจ็ดนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ให้ในคอมเมนต์อีกทีละกันลองโทรลองทักลองแชทมาคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็ผมจะอัดคลิปสี่คลิปเนี่ย หนึ่งไร่สองแปลงหนึ่งไร่สองงานอีกสองแปลงแยกให้ต่างหาก เป็นแต่ละแปลงแต่ละแปลงไปเลยนะครับฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวผมมาอัพลงให้ทีละแปลงเลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านเลยใครชอบก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีครับ